เตรียมตัว ทำความเคารพ
สวัสดีค่ะลูกๆทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเรามีกิจกรรมการทดลองนะคะ เกี่ยวกับการเกิดของสารประกอบไอออนิกนะคะ ซึ่งก่อนที่เราจะเริ่มการทดลองนะคะ คุณครูขออนุญาตถามก่อนนะคะ เกี่ยวกับสารประกอบไอออนิกใครรู้ใครตอบได้ยกมือขึ้นแล้วก็ตอบได้เลยนะคะ เกี่ยวกับสารประกอบไอออนิกเนาะสารประกอบไอออนิกเนี่ยเกิดจากการรวมตัวกันของอะไรกับอะไรคะหัวหน้า
ของโลหะกับอโลหะ
ของโลหะกับโลหะ แสดงว่ามันจะต้องมีตัวหนึ่งเป็นไอออนอะไรคะไอออนบวก ส่วนอีกตัวหนึ่งเป็นไอออนลบนะคะลูกจะเห็นได้ว่าแรงดึงดูดของมันก็จะเป็นแรงดึงดูดทางไฟฟ้าเนาะระหว่างบวกกับลบถูกต้องไหมคะ ดังนั้นนะคะวันนี้สารพวกนี้อย่างละ 5 ml เนาะเพราะว่าเราใช้เป็นจำนวนหยด ดังนั้น 5 ml นี่เกินพอนะคะโอเคเนาะอย่าใช้ปนกันกับตัว dropper นะ ขอตัวแทนนะคะ กลุ่มละหนึ่งคนมารับตัวชุดกิจกรรมนิดนึงค่ะ โอเค รับไปแล้วปั๊บนะคะ ให้ลูกนะคะ ดึงออกมาเลยนะคะ ดึงออกมาได้เลยนะคะ แล้วก็หาอะไรทับตัวซองพลาสติกเอาไว้นะคะ โอเค ดึงออกมาแล้วปั๊บสิ่งที่หนูเห็นกระดาษแผ่นสีขาวขนาด A4 เห็นไหม ตัวนั้นคืออะไรคะ แบบบันทึกการทดลองของเรานะ เวลาบันทึกนะคะ ให้ลูกบันทึกลงไปว่า มันเกิดตะกอนหรือไม่เกิดตะกอนนะคะ แล้วเกิดเป็นตะกอนสีอะไร โอเคไหมเราไม่ต้องเขียนเยอะนะคะ เขียนสั้นๆง่ายๆนะคะ ถัดมาแต่ละกลุ่มได้รับตัวนี้กี่แผ่นเลยไหนลองชูขึ้นหน่อยสิได้รับกี่แผ่นวงล้อตัวนี้ได้ไปกี่แผ่นคะ กลุ่มละ2แผ่นเนาะมันมีหน้ากับหลังนะคะโอเคไหมมันมีด้านหน้ากับด้านหลังนะคะเดี๋ยวให้ลูกลองสลับกันเปลี่ยนกันภายในกลุ่มนะคะแล้วก็เราเริ่มจากอย่างเช่นเดี๋ยวคุณครูขออธิบายเพิ่มเติมนิดนึงนะ ยกตัวอย่างเช่นกลุ่มนี้เขาได้แอมโมเนียมคลอไรด์นะคะเพราะฉะนั้นวงล้อแรกที่เขาจะใช้ก็คือจะเป็นเจ้า แอมโมเนียมคลอไรด์โอเคไหม เดี๋ยวพอกลุ่มนี้ทำแอมโมเนียมคลอไรด์เสร็จปั๊บลองถามเพื่อนกลุ่มข้างๆว่าของเธอได้ตัวอะไร ถ้าเกิดเป็นตัวที่เป็นคนละชนิดกันก็เปลี่ยนกับเพื่อน เวลาเปลี่ยนก็คือ ยกไปทั้งเซตให้เขาเลยแล้วหนูก็ยกทั้งเซตของเขามาโอเคไหมยกเฉพาะตัวนี้นะไม่ต้องยกทั้งตะกร้านะคะโอเค พอเข้าใจไห กลุ่มไหนเข้าใจวิธีการแล้วยกมือขึ้น เข้าใจหมดนะ โอเคครูจะให้เริ่มแล้วนะ เดี๋ยวก่อนจะเริ่มใครมีคำถามอะไรสงสัยอีกไหมให้ถามก่อน มีไหมคะ ไม่มีแล้วนะ โอเคเอาเริ่มได้เลยค่ะ แอมโมเนียมคลอไรด์ใช่ไหม โอเคเอาต่อ ลองดูลองดู บางคนถามคุณครูทิชชู่ให้มาทำอะไร ไหนลองตอบครูซิทิชชู่ให้มาทำอะไร เอาไว้เช็ดเนาะโอเคไหมลูกเช็ดปั๊บแล้วลูกทำใหม่ได้ไหมทำได้นะคะ ถ้าหนูต้องการจะ relab ด้วยตัวเองหนูก็รีได้เลยนะ อย่างเช่น เฮ้ยเรารู้ว่ามันน่าจะเกิดเป็นตะกอนแต่ทำไมไม่เกิดอย่างเงี้ยลองดูนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวรอแป๊บนึงเนาะ อ้าวได้ไหม ได้ไหม เห็นอะไรบ้างไหม เห็นตะกอนขาวค่ะ มีตะกอนสีขาว ไหนลองดูสิเห็นไหม พี่เต้บอกไม่เห็นนั่นขยับไปแล้วก็ยังไม่เห็นเอาช่วยกันดูหน่อยกลุ่มนี้ มีปฏิกิริยาบ้างไหมมีอะไรเกิดขึ้นบ้างไหมมีตะกอนเกิดขึ้นไหมคะ
ยังไม่ ยังไม่มี
ยังไม่เห็นนะแล้วลูกเห็นไหม
ยังไม่เห็น
ยังไม่เห็นเหมือนกันเอาแล้วไง ไม่มีกลุ่มไหนเจอตะกอนเลยเหรอ กลุ่มนี้เจอตะกอนบ้างไหม ไหนที่ติกิริยาไหนบอกสิ เห็นอะไรบ้าง มีตะกอนเกิดขึ้นกี่ช่องของลูก สองช่องนะตัวตรงกลางของลูกเป็นวงล้อของตัวแบเรียมคลอไรด์โอเค เราไม่รู้นะว่าสิ่งที่เพื่อนเห็นนั้น มันถูกหรือผิดนะ บันทึกลงไปเลยนะคะ จากการทดลองนะคะ อะไรนะใครไม่มั่นใจนะคะ เขียนด้วยดินสอก่อนได้นะครูไม่ว่านะแล้วเดี๋ยวเราค่อยลงบันทึกไปอีกทีหนึ่งด้วยปากกาไม่ว่ากัน ไม่ทันแล้วไม่เป็นไร ตัวนี้นะคะอย่าลืมนะเปลี่ยนกับของเพื่อนนะ ถ้าวงล้อแอมโมเนียมคลอไรด์ลูกใช้แล้วหนูก็ไปวงล้ออื่นนะโอเค พี่เต้จัดการเปลี่ยนกับเพื่อน มันจะมีตัวไม่ซ้ำกันอยู่3ตัวนะที่เป็นวงล้อนะแล้วก็จะมีตัวเซอร์ไพรส์อยู่ข้างหน้านะสองตัวนี้นะคะก็คือ H2 ไนเตรตกับโพแทสเซียมไอโอไดด์เนาะ โอเคไหม กลุ่มนี้บอกว่าฉันยังไม่เจออะไรเลยเนาะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรใจเย็นๆเช็คไปเลยลูกนี่เอา ไม่เป็นไรเช็คไปเลย โอเคแบ่งอีก อะไรก็ตามแต่นะคะที่เป็นขยะนะลูกสามารถใส่ลงไปในตะกร้าสีแดงหรือตะกร้าสีอื่นๆตามที่ลูกได้รับไปเลยนะคะโอเคไหม เดี๋ยวก็อาจจะทิชชู่มันใช่ไหม ว่าไงลูกเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรเอ่ย
ตกตะกอน
เกิดตะกอนนะในช่องไหนคะในช่องไหน ครูฟ้าลองอ่าน โพแทสเซียมตัว I คือโพแทสเซียม อะไรเอ่ย ถ้ามีตัว K กับตัว I K คือโพแทสเซียม I คือไอโอดีนแต่เราต้องเปลี่ยนตัวท้ายเป็นอะไร
ไอโอได
อ่านให้หมด
โพแทสเซียมไอโอไดด์
โพแทสเซียมไอโอไดด์เก่งมากโอเค อีกตัวนึงนะอีกตัวนึงนะ อีกตัวนึงอะไรเนี่ยมีโพแทสเซียมไอโอไดด์กับอีกตัวนึงคืออะไร Pb คือ เล
เลดไนเตรต
ชมพูนิดนึง
เลดทูไน
เก่งมากถูกต้องค่ะ lead two nitrate ถูกต้องโอเคกลุ่มไหนใช้ตัวเซอร์ไพรส์เสร็จแล้วเอามาคืนด้วย กลุ่มไหนใช้ตัวเซอร์ไพรส์เสร็จแล้วนะคะ เอามาวางไว้ตรงนี้ที่เดิมเลยนะคะ เวลาที่เหลือนะคะก่อนที่ เราจะเก็บอุปกรณ์เนาะใครอยาก re lab ให้ re ด้วยตัวเองได้เลยเนาะอย่างเช่น เรารู้สึกว่ามันน่าจะเกิดตะกอนอ่ะแต่ทำไมมันไม่เกิดลองใหม่ ลองใหม่ได้นะคะเพราะว่าสารเราใช้เป็นหยด เกิดปัญหาอะไรลูก ลองดูเวลาเหลือให้1 นาทีนะ ตรงนี้ เดี๋ยวของกลุ่มไหนนะคะที่ตะกอนสีเหลืองอ่ะที่มันยังติดอยู่นะคะเอาทิชชู่เพิ่มได้นะ เอาทิชชู่นะคะไปเช็ดให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็อย่าลืมนะขยะนะคะให้ลูกนะคะใส่ไว้ในตะกร้าก่อนโอเคไหม ใส่ไว้ในตะกร้าของตัวเองก่อนนะคะ บางกลุ่มบอกคุณครู หนูขอดู มากกว่า2 ตัวได้ไหม ลองดูได้เนาะ แต่ผลไม่รับประกันว่ามันจะเกิดยังไงนะ ใครอยากเอาก็มาเอามาเร็ว เอามา เอาพี่เต้หนึ่ง สอง โอเค ให้เวลาอีก2 นาทีนะ ใครอยากทำอะไรตื่นเต้นก็ทำนะ2 นาทีนะ เดี๋ยวเราจะสรุปไปพร้อมกันนะว่าตัวไหนเกิดหรือไม่เกิดตะกอนนะ ใส่ไปกี่ตัวแล้วเนี่ย5 ตัวแล้วอีกตัวหนึ่งใส่หรือยัง ใส่ครบมาแล้ว เกิดอะไรขึ้นบ้างไหม มีสีขาวเนาะสีขาวน่าจะเป็นตัวไหนอะเมื่อกี้ลูกใส่อะไรไปบ้าง น่าจะเป็นคาร์บอเนตน่าจะเป็นแคลเซียมคาร์บอเนตเนาะแล้วก็ปนๆกับน่าจะมีแคลเซียมซัลเฟตสักหน่อยๆแต่เมื่อกี้ใส่2ตัวนี้ไปไม่เกิดสีเหลืองเลยเหรอ แสดงว่าขาว นำเนาะ ขาวกลบหมดใช่ไหม ได้ค่ะ โอเค แผ่นตัวที่เป็นแผ่นเซอร์ไพรส์ที่เป็นสีเหลืองอ่ะเอาทิชชู่เช็ดให้สะอาดเลยนะ อย่าให้มันค้างไว้อยู่ มีตรงนี้เห็นชัดเลยเนาะว่ามีตะกอนสีขาวเนาะใช่ไหม <laughs> แต่กินไม่ได้นะ หยิบไม่ได้แต่กินไม่ได้ อ่ะกลุ่มไหนนะคะเริ่มเคลียร์เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกดูนะพี่เต้รู้หน้าที่แล้วนะ พอเริ่มเรียบร้อยแล้วปั๊บหยิบตัวนี้ขึ้นมานะแล้วลองดูว่า ตะกอนที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเป็นตะกอนของตัวไหนเดี๋ยวทุกกลุ่มจะต้องออกมาบอกครูให้ได้นะโอเค โอเค กลุ่มไหนนะคะที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ลูกนะคะเอาแผ่นตัวนี้นะ ทุกกลุ่มฟังครูก่อนนะเอานั่งลงแล้วฟังก่อนนะคะ เดี๋ยวนะคะให้ลูกนะคะเอาแผ่นตัวนี้เช็ดให้สะอาดเนาะแล้วก็เอาใส่ไว้ในซองพลาสติกก่อนได้เลยใส่รอเนาะ แล้วให้หยิบนะคะ หยิบอุปกรณ์ต่างๆเนาะใส่ลงไปในตะกร้านะคะเอาหยิบ หยิบใส่ไว้ ถัดมาค่ะ หยิบชุดตัวนี้นะชุดที่เกิดหรือไม่เกิดตะกอนตัวเนี้ยแล้วลองคุยกันในโต๊ะเนาะในกลุ่มของเราว่าตัวไหนเกิดบ้างโอเคไหมเดี๋ยวทุกกลุ่มจะต้องออกมารายงานนะคะว่าตะกอนที่เกิดขึ้นหนูคิดว่าเป็นตะกอนตัวไหนโอเค ช่วยกัน คนละตัวเนาะ คนละหนึ่งตัวนะคะโอเค ได้ไหม เมื่อกี้เริ่มคุยกันแล้วเนาะ ว่ามีตะกอนตัวไหนบ้าง ครูรู้แล้วตอนนี้ปัญหาครูรู้แล้วปัญหามันอยู่ที่ไหน ปัญหาอยู่ที่ว่าตอนนี้บางคนไม่รู้ว่าตะกอนที่เกิดขึ้นคือตะกอนของอะไร แต่สิ่งที่ลูกสังเกตได้คือลูกรู้ว่าช่องไหนมันเกิดตะกอนกันใช่ไหม หนูลองเกิดการแลกเปลี่ยนไอออนกันดูสิ ลองแลกเปลี่ยนไอออนกันดูเนาะ เหมือนกลุ่มนี้เริ่มต้นจากวงล้อของอะไร
แอมโมเนียมคลอไรด์
แอมโมเนียมคลอไรด์นะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวกลุ่มนี้ให้ออกมาบอกว่าแอมโมเนียมคลอไรด์เนาะกับสารตัวที่เราใช้เนี่ยมันเกิดตะกอนไหมนะ กลุ่มนี้ได้ตัวตั้งต้นคืออะไร
แอมโมเนียมคลอไรด์
แอมโมเนียมคลอไรด์เช่นเดียวกันกลุ่มลูกก็ต้องออกมาพูดเหมือนกันเนาะเพราะว่าต่อให้เป็นสารเดียวกันที่เราเริ่มต้นแต่มันอาจจะเกิดไม่เหมือนกันก็ได้โอเคไหม ส่วนกลุ่มลูกได้ตัวเริ่มต้นเป็นอะไรคะ
แบเรียมคลอไรด์
แบเรียมคลอไรด์นะเดี๋ยวลูกออกมาพูดเฉพาะวงล้อที่เป็นแบเรียมคลอไรด์เนาะโอเค กลุ่มของกวีพงศ์ ได้ตัวไหนลูกตัวเริ่มต้น
แคลเซียมคลอไรด์
เดี๋ยวลูกออกมาพูดตัวแคลเซียมคลอไรด์นะโอเค ของเกิดภูมิมาลูก
แบเรียมคลอไรด์
แบเรียมคลอไรด์เหรอคะโอเค ของธีรพัฒน์
แคลเซียมคลอไรด์ครับ
แคลเซียมคลอไรด์นะ โอเคค่ะขอตัวแทนสมาชิกนะคะของแต่ละกลุ่มกลุ่มละหนึ่งคนค่ะ กลุ่มไหนก่อนก็ได้อะกลุ่มไหนก่อนก็ได้ออกมาหนึ่งคน ออกมาบอกคุณครูก่อนว่าในวงล้อเริ่มต้นของหนูอ่ะมันเกิดอะไรบ้างเอาแบบบันทึกมาด้วยก็ได้ค่ะ โอเค เอาปรบมือให้กลุ่มนี้ก่อนค่ะกลุ่มแรกเลยปรบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ โอเค เรียกขวัญและกำลังใจนิดนึง
ค่ะสารที่เราได้ตั้งต้นก็คือ แอมโมเนียมคลอไรด์ค่ะ แล้วก็พอหยดสารทั้งสามตัวเนี้ยไม่มีอันไหนเกิดตะกอนเลยค่ะ
โอ้ไม่เกิดตะกอนเลยเนาะโอเคค่ะเอานั่งลงก่อนขอบคุณค่ะ เดี๋ยวขอแอมโมเนียมคลอไรด์อีกกลุ่มหนึ่งก่อน มาดูที่ว่าเหมือนกันไหมครูฟ้าเชิญค่ะ ของครูฟ้าตัวเริ่มต้นเป็นวงล้อของแอมโมเนียมคลอไรด์เหมือนกันใช่ไหม เป็นยังไงบ้างลูก
ไม่เกิดตะกอนเหมือนกัน
ไม่มีตะกอนเกิดขึ้นเหมือนกันเนาะโอเคเอานั่งลงเลยค่ะเดี๋ยวถามก่อนกลุ่มอื่นๆที่ไม่ได้ตัวตั้งต้นเป็นตัวนี้แต่ได้ทำไปแล้ว ผลการทดลองสอดคล้องกันไหม สอดคล้องไหมสอดคล้องกันยังไงนั่นก็คือ ไม่มีตะกอนเกิดขึ้นทั้งวงล้อเลยใช่ไหมโอเคแสดงว่าเราเห็นตรงกันเนาะ ทำไมมีอะไรสงสัยไหม ของไม่มีนะคิดว่าของหนูเห็นค่ะไม่ใช่เนาะ ความคิดเห็นกับการทดลองสอดคล้องกันเนาะ ขอกลุ่มสุดท้ายค่ะ กลุ่มลูกขอหนึ่งคนค่ะ ตัวแทนออกมาบอก ในแบบบันทึกการทดลองหน่อยอภิชิตมา โอเค ค่อยๆมาค่อยๆมา โอเคใจเย็นๆนะ อภิชิตของลูกได้วงล้อตัวไหน แคลเซียมคลอไรด์เนาะแคลเซียมคลอไรด์เกิดตะกอนไหม
ไม่มีตะกอน
ไม่มีตะกอนเกิดขึ้นกับตัวไหนเลยเหรอลูก ไม่มีเลยนะโอเคขอบคุณค่ะ อีกกลุ่มหนึ่งขออีกกลุ่มหนึ่งที่ได้ตัวแคลเซียมคลอไรด์เหมือนกัน มาชนะสอน ก่อนอื่นบอกครูก่อนมีตะกอนเกิดขึ้นไหมในวงล้อนี้
มีครับมีครับ
มีเหรอตัวไหนลูก
เออ แคลไม่ใช่
แคลเซียมคลอไรด์กับอะไรคะ
แคลเซียมคลอไรด์มันถ้าเกิดแบบข้างล่างเกิดตะกอนก็คือ โซเดียมคาร์บอเนตครับ
เกิดกับโซเดียมคาร์บอเนตแล้วตัวอื่นเกิดไหมลูก
ไม่เกิดครับ
ไม่เกิดนะโอเคขอบคุณค่ะ กลุ่มนี้มีความแตกต่างกัน ครูถามหน่อยใครเกิดตะกอนมากในวงล้อแคลเซียมคลอไรด์ ใครเกิดนะเกิดเนาะเกิดตัวไหนเกิดเหมือนของเพื่อนไหมมีแคลเซียมอุ้ย <laughs> เราจะไม่บอกชื่อตะกอนก่อนเพราะถ้าเดี๋ยวเราบอกไปจะเป็นไกด์ให้หนูเนาะ ตัวที่หนูเห็นเกิดตะกอนก็คือแคลเซียมคลอไรด์กับโซเดียมคาร์บอเนตใช่ไหม ขออีกสักหนึ่งคนค่ะขออีกสักหนึ่งคนมีไหม ผู้หญิงเพื่อน request มาว่าขอผู้หญิงเร็ว พอบอกผู้หญิงปั๊บผู้หญิงก้มหน้าเลยเมื่อกี้ เอาผมให้กติกาหน่อย
ก็คือเราได้ทำการทดลองจริงๆทำให้เราได้รู้ว่าแบบมันเกิดขึ้นยังไงอะไรมันเกิดขึ้นบ้างอะไรอย่างนี้ไม่ใช่เรียนแค่จากทฤษฎีแบบนั่งเรียนเป็นว่าใช่
โอเค เก่งมากเดี๋ยวผมเพื่อนหน่อย เยี่ยมมากนะเอา10 เต็ม 10ไปเลยนะโอเค ไหนวันนี้ ลองให้คะแนนตัวเองหน่อยว่าตัวเองมีความพยายามกับความขยันมากน้อยแค่ไหนเต็ม10ยกมือขึ้น ยกมือขึ้น ไหนขอดูหน่อย คนที่ไม่ยกหมายความว่ายังไง หมายความว่าไม่ให้คะแนนตัวเองเหรอส่วนมากตาลายแล้วตอนนี้เห็นทั้ง10เห็น7เห็น5เขาไม่มี โอเคค่ะงั้นวันนี้เอาไว้เท่านี้นะคะ
นักเรียน เตรียมตัว ทำความเคารพ
ตรงนั้นน่ะลูกลองย้อนกลับไปดูนะคะถ้ากลุ่มที่มีไนเตรตอยู่มันจะละลายน้ำได้โอเคไหมถ้าละลายน้ำได้คือไม่มีตะกอนเนาะ หมดแล้วไหม หมดแล้วปรบมือให้เพื่อนหน่อย โอเคเยี่ยมมากนะคะ ก่อนจะส่งแบบบันทึกการทดลองนะคะให้ลูกนะคะหนูเห็นช่องนี้ที่เหลืออยู่เนาะเห็นไหมคะให้ลูกเขียนตะกอนลงไปทั้งหมดเลย นะคะโอเคตะกอนที่เกิดนะอย่าเขียนครบทุกใบนะเพราะใบที่ครูให้ไปนั้นมันมีตัวหลอกด้วยโอเคไหม ลองเขียนดู เขียนเป็นสูตรก็ได้ค่ะอย่างเช่น PbI2 อะไรอย่างเงี้ยก็คือ lead two iodide ไม่ต้องเขียนทั้งชื่อเนาะเพราะว่า N5 เขาไม่มี โอเคค่ะงั้นวันนี้เอาไว้เท่านี้นะคะ
นักเรียน เตรียมตัว ทำความเคารพ